สบายดีสบายดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวใจคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาต่อ เอ็ม วี เนาะเป็นเป็นมื้อที่สองเป็นวันที่สอง มื้อนี้พาหลานชายมามาพี่กลับ
สบายดี
สวัสดีมื้อนี้พามาส้มกองถ่าย เอ็ม วี แต่ว่ายังยังถ่ายอยู่ ถ่าบ่ได้ถ่ายยังมันแดดพี่น้องก๊อปปี้ก็เดี๋ยวก็สิกลับไปนครหลวงแหละเพราะต้องไปเรียนต่อเด้ ไปเรียน อยู่พุ่นแหละเป็นปีสุดท้าย พุ่นนาง ชุมนางเอกกำลัง ซ้อมฟ้อนอยู่
เออผมพักได้เจ้าเลย
กำลังกำลังซ้อมฟ้อน
ไปวัดก่อนวะ ไปวัดอยู่ก็ได้ มันสอดมันโหมก้อนแหละ
กำลังแกะ นี่ก็มันมีอยู่สถานที่อยู่นี้แล้วก็สิไปอยู่พุ่นแล้วพี่น้อง พี่น้องเห็นภูภูเขาพุ่นปะ
ยิ้มของนางละมุนละไมในหัวใจ
บนเฮาสิไปจักหน่อยนี่หลังจากที่เฮาถ่ายอยู่นี่แล้ว ก็สิขึ้นไปพุ่น น้ำน่าจะตกอยู่อยู่พุ่น บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง ซุ่มซื่นขนาด เฮาย้ายเนาะย้ายสถานที่มาที่วัด บ้านพีนป้าพี่น้องหลายปีแล้วบ่ได้มา
เอายืนยืนไม่เลย ยืนไม่ตรงนี้นะ
ยิ้มจะถ่ายบอลหรือถ่ายถ่ายวิดีโอวะ
มองเก้ามองเก้า
ว้า
มองเก้ามองเก้าอย่าไปอีกอย่าไปอีก
บรรยากาศ
เออมองนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยว
งามอีหลี
วิดีโอ พ่อนดูเดี๋ยวพ่อนเป็นบ่ อันนี้แบบสากแบบสากที่บ้านะ
คุณท่านบ่คุณท่าน
มา มาจัด จัดสากเขาเลย
กำลังเตรียมบ่อน ว้าแต่โดนบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่สงกรานต์พูดบ่ได้มา วันบ้านี่แบบแปลกหูแปลกตาแฮงอีหลี เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งอีก แบบมันสะอาดสะอ้างแฮงอีหลีวัดนี่ วัดบ้านพีนมันมีเรื่องราวอิหยังหลายอันหลายอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งเนาะโอ้สถานที่เหมาะกับสถานที่งามๆเลย สีท้องฟ้า มือกลองเพิ่นก็ตอนมาแต่ยังบ่ทันได้แล้วเด้อพวกนี้ ตอนสงกรานต์ยังบ่แล้วเด้เนาะยังเนาะคักอีหลีบ่ป๊อพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าสิปานนี้ว้าวบรรยากาศป๊าแบบร่มเย็นแรงอีหลีผู้คนก็เงียบๆแถวนี้นะ เหมาะสมสำหรับการแบบพักผ่อนมาสวดมนต์หรือว่ามานั่งสมาธิ
กับตนาซิม
งามงาม อันนี้อยู่เทิงพี่น้อง ป๊าดแบบว่าลายใหญ่แห้งอีหลีงาม งามแบบ งามแบบว่าสมัยใหม่อะนะ การแต้มรูประบายรูป อันนี้ก็คือนรก เป็นการสื่อว่าเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมอิหยังมา เพิ่นไปท่องนรก ขอทานปอนบาท อันนี้ขอทานปอนบาท คนเจ็บคนเป็นคนตาย ศรัทธาสมหวังนั่งบุญสว่าง สามสิบล้านกีบโอ้สาธุนำเด้อ แบบว่ามันสะอาดสะอ้างแล้วก็ลืม ลื่นล่มนะพี่น้องเย็นเย็นเพราะว่าเต็มไปด้วยแบบต้นไม้ใหญ่ ประมาณแบบนี้แหละ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ มันสิเฮ็ดให้แบบว่าชุ่มชื่น มักเลยบรรยากาศแบบนี้ โอ้ ย่าเพิ่นก็ย่าครูย่าสาเพิ่นก็ พากัน เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกสมปูนสมซีเมนต์ อ๋อพี่น้องสถานที่ตัวนี้ สุดยอดเลยเนาะ ซุบหน้าตลอด สาวๆ งามเลย ป้าเหมาะเลยวันนี้นะ
แบ็คบ่ อันนั้น บ่บอกให้เจ้ามา ตอนนั้นยันแบ็คเบิด แบ็คมันเบิด <laughs> นั่งคนละข้างบ่ <laughs> นั่งคนละข้างผู้หนึ่งนั่งข้างนี้บ่
ได้ก็ได้บอดมาเลยว่ะนั่งใส่ทั่วผัก
ไว้ได้เจ้าอยากออกแล้วออกได้
ถ่ายเดียวพี่น้อง ฟอนเดียว
เป็นลูกสาวไอ สนใจอ้ายบ่ อ้ายคนบ่หล่อ เจ้าสิฮักอ้ายบ่ อ้ายคนบ่หล่อ เจ้าสิเอา นาง สาว ให้อ้ายเป็นแฟนใจ อยากเอาเป็นอ้าย ของอ้าย น้องลา อยากสิมาเป็นเคยของพ่อแม่เจ้า ไว้คนนั้น ใน ใจของเธอ วันนี้ มา ที่ยังคงสวย ไป ใจของดวงใจบอกว่าเธอ ยิ่งได้ จะแสงหาคนเดียวที่ให้ภาพ สาวบางนา
ไปถ่ายยับเข่าใกล้ๆ
ได้ น้อง จะไม่งามก็พอ อยากขอไปเป็นคู่ใจ คันเจ้ายังบ่มีไผ ให้อ้ายเป็นแฟนใจ บ่ อยากเอามาเป็นอ้ายพ่อ ของอ้ายน้องลา อยากสิมาเป็นเคยของพ่อกับแม่เจ้า
ไปทางกลางด้วยเดี๋ยวมัน
กลางแล้วพอดีมันเพิ่นบังทางข้างเนาะ
ตัวหุ่นเลยมัน ตัวถีบพี่ยังบ่เห็นบอก เพื่ออะไร ขอยจัดให้เจ้าต่างหากเลยเอาเลยอีบอกไง
เอาเอาค่อย
เลื่อนไปไหนวะ นี่วะ
ไม่บ่ บ่มันมีช่องเดียวหรอก
เนาะพี่น้อง เราได้ย้ายสถานที่มาที่ห้วยอาไกมาถ่ายทำอยู่ พาย ห้วยอาไก ตอนทำอิฐน่ะตอนแรกเราบ่ได้คิดนะว่าเราสิได้มาเพราะว่าเราสิไปแถวโคงง แต่ว่าเรามาเลือกแถวนี้ก็บรรยากาศมันก็ดีอยู่แต่ว่าคนมาเที่ยวหลายหลาย คนมาเที่ยวหลายหลาย พูดเด็กน้อยลิ้นน้ำ อ๋อคน สิได้ถ่ายทำแถวๆนี้
เออได้เรื่องแล้วไอ้เยิ่ม
บรรยากาศนะพี่น้อง เดี๋ยวกำลังสิเริ่มพากันเริ่ม บ่บ่บ่มาติ
มา
มาบ่
มาบ่หรือบ่มา
น่าจะน่าจะบ่มา
มาบ่มา บ่ได้มา
เรียนให้มันตรงๆโอ้งามเนาะวิวเนาะ สักหลังสักหลัง เบื้องหลัง เบื้องหลังจบในคลิปนี้พี่น้อง
อยากขอไปเป็นคู่ใจ
อ๋อ
ยังบ่มีไผ ให้อ้ายเป็นแฟนได้ บ่ อยากเอามาเป็นไทยพอของอายเด้อน้องลาเอ้ยอยากสิมาเป็นเขยของพ่อกับแม่เจ้าเด้
จะหน่อยก่อน อันมุมเก่านี่แหละตัวนี้เอา
เนี่ย
สามสอง
สิกลับแล้วพี่น้อง โอ้โหดเลย มาถ่ายอ้ายจักจักอันนั้นน่ะเอาเลยเตเลย
หนึ่งสอง นี่เราถ่ายกับนางเอกกันเหรอ
สามสอง
สามสอง หนึ่งสอง อืม เอ๊ะขอข้อถ่ายนำนางเอกได้บ่แหละ
บ่ได้คงเดือกคงเดือก
One two three โอ้ย
อะไรมันจบ
อีกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้เบอร์เบอร์เบอร์มันเบอร์เบอร์หนึ่ง สอง
แบบนี้คือสิบ่ได้นะ
ได้อยู่ตัวนี้ตัวนี้บ่ได้ นี่ก็ได้อยู่เนาะ
อืม
ตัวนี้
หลับตามายัง
ตัวนี้สวดมนต์
<laughs> คือมีแต่ตัวหลับตาวะ
จบภารกิจพี่น้อง เนาะ
มีแต่ตัวหลับตาลายแท้
รอก็บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปานนี้ก็สิพาทีมงานกลับเลยเนาะ
ไป
หิวข้าวหิวน้ำเลยพี่น้อง ถ้าสั้นก็มีแต่เฮาสิ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนอันนี้ก็นางเอกเนาะน้องปูเนาะมาซอยเฮาก็มาซอยกันมาซอยอีกที่
อย่าลืมเด้อพี่น้อง
นี่ก็ มาซอยอีกที่เนาะ
ช่อง Bacteria Official พี่น้อง ผลงานเพลงใหม่ชื่อเพลงว่ายิ้มงามพี่น้อง
ยิ้มงาม
ฝากติดตามได้นะ
เออยิ้มงามยิ้มงามภาษาลาวภาษาไทย
ยิ้มงามบ่เลยฮะ
งาม
ภาษาลาวภาษาไทยนี่ยิ้มงามหมดซองเลย
อ๋อใส่แฮชแท็กหมดเลยเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเฮาก็สิกลับก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปก็จบเพียงเท่านี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องขอบใจน้องๆเนาะ เบิ่งพี่น้องมืดแล้ว แต่ว่าในกล้องมันแจ้งอยู่เนาะ
แม่น
แต่ที่จริงนั่นมันมืดแล้วไปก่อนพี่น้อง